เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกฉนะไหนเมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามาชีวิตยามมรณงนั้นว่างเปล่าอะไรเรามีให้เห็นเป็นคุณค่าทั้งลูกหลานสามีภริยา อีกทรัพย์สินเงินตราฐานันดรจะขนไปไม่ได้แน่แม้สักอย่างสิ่งเคยสร้างสั์ไว้ในการก่อนไร้ประโยชน์หมดสวยคร่าหมวยมอนต้องจากจรล่อนจอนเหมือนตอนมาถึงรูปสวยรวยทรัพย์คนนับหน้าต้องอำลาลับหลีหนีไม่พ้น มาเยี่ยมโลกเพียงชั่วครู่สู้ทุกทนแล้วกลับหนทางเก่าถูกเผาไฟวัวควายตายเหลือไว้แต่เขาหนังช้างตายอย่างเหลืองาเป็นศักดิ์ศรีคนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดีบรรดามีประดับไว้ในโลกา